บาทเดียว โอ้ เอาคักเอาเนี่ยปาดบาทเดียว โอ้ โอ้
เออ
ก็เอาลงไปก่อน โอ้อยากมีบ่อเลี้ยงได้เนาะ
อืม
เอาครับ เตรียม ลงแล้วครับ อ่ะ ทำมาลุ้นน้ำกันเด้อ ถ้าผมกำลัง เงี้ยหน่อยกำลังยกอยู่ครับ ปลาขึ้นดีอยู่ครับ น้ำจ่ายไปนี่ครับ ฟูนะครับไปยันสุดพุ่นละ อ่ะ ลองมึงครับบาทแรก อึ๊บ มันสิสูนบ่ นี่บาทแรกบาทแรก บ่ได้เอาสวิงมาตัก บาทแรกครับ บาทแรกบาทแรก งอไงครับ ถ้าหาเส้นหกเส้น ตัวแรกต้องเอาไปก้อนครับมันมัน อืม เอาแล้วครับ สองตัวสองตัว เริ่มสวิงมากครับโอ้ เราก็ต้องมาจับเอาทีละตัว อืม อืม อยู่วะอยู่อยู่ ยังมาทันได้ออก โอ้ มาแล้วครับ พุงปลา พุงปลาคอ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พุงผูกขอกมันมาเนี่ยครับคุณแม่มันขึ้นอยู่บน อืมมันมามานำลูกมันครับ หกเส้น บาทเดียว โอ้ โห เอาคักเอาเนี่ยปาดบาทเดียว โอ้ โอ้
เออ
ก็เอาลงไปก่อน โอ้อยากมีบ่อเลี้ยงได้เนาะ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย บาทเดียว โอ้มันมีลม นี่ครับ โอ้เขาอยู่ ปลาบูก็มี ปลาบู กุ้งก็มีครับนี่ ดูกุ้ง กุ้งก็มี นี่ตามหน่อยครับเป็นไส้กุ้ง กุ้งก็มีครับ ลงไปเลย เบิ่งนี่ครับ อืม มา มามาหล่นอันใหญ่น้ำกัน ถือป่ะ อ่ะสิยกเองครับ อืบมาเบิ่งน้ำกันเด้ออืบ อืบ จึง โอ้โหจังวะพี่น้อง จังบ่ครับ อืมเอาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มือใหญ่กับเข่าร้ายครับ มือใหญ่กำใหญ่ เอาเอาเอา มาพี่น้องเอ้ย จังจังจัง ไป ไปเลย โอ้ย อ่ะ จังครับ จังคักเลย อืม ใส่เดี๋ยวไปปล่อยในบ่อ ปล่อยในบ่อ เอามาขังกระสร้างไว้ครับ กระสร้างปลาเฮา แต่ละเทือเต็มเปี้ยเต็มเปี้ยครับ นี่ไง ครับ อันนี้นะ มือยกครับ ใส่เฮียอ้อยน้ำ เป็นล่ำครับ เฮียล่ำ กับหัวหานปลาดุกครับ กุ้งครับกุ้ง โอ้ ปลา ถืออยู่ครับ ตามหน่อยนะครับย่อกุ้ง ย่อกุ้งกับย่อปลา นี่นี่นี่ ตัวนึงบักใหญ่เลยนี่ ใช่ไหม เสียวลง ยกอีกครับ บาทเนี่ยที่ถือบ่ เอามาลุ้นน้ำกัน อึบ ตึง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  ถืออยู่ปทบาทแรกครับ โอเคอยู่ก็ได้อยู่ ครับ กุ้ง กุ้งมันถือแล้วนะ มันห่อนกุ้งเขาฟังล่ะ อืมกุ้ง ทั้งกุ้งทั้งปลาครับ ไปตามเบิ่งกันพุ่นครับ ตะข่ายไงเฮา นี่แปดศอกได้พี่น้องนี่ แปดศอกตาสี่เส้นครับอันนี้สี่เส้น ปึ๊บหมานบอรอบนี่โอ้ย โอ้ย จังคักบัด อืมพี่น้องเลย จังบ่บัด เบิ่งครับ ป่าทั้งนั้นเลยโอ้ยเต็มสวิงอาญะ อืม วางไว้ก่อนครับ เอานี่ลงก่อน อืม มีถุงเฮีย ถุงเฮียมาเข้า เห็นไหมครับ จากสิบนาทีเข้ากันจังอย่างมา เนี่ยใส่ครับ ไป เอา บาทที่สาม มาเบิ่งกันครับ ที่มาอีกบ่ บาทที่สาม ยก วาบอึ๊บ จังบ่ อืมได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่หมานอยู่ครับหมานอยู่ อืมยังปลอมเขาก็ครับ อึ๊บ ใส่กระชัง ได้ตัวน้อยก็ให้มันหลอดหูออกไป ขัดกรองเอาครับ หาเส้นครับหาเส้นเก้าศอก ครับนี่หาเส้นเก้าศอกย่อยใหญ่ นะครับ นะครับ มันก็ดีอย่างนะครับ ยิ่งใหญ่เขาก็มีโอกาสได้ตัวใหญ่ นะครับเพราะว่ามันใหญ่มันกว้างนะครับเขาก็ได้ท่านปลาพร้อมอ่ะจังถ้าไปลุ้นน้ำกันครับ ที่ท่านบ่ท่าน ไปครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ยังจะเสียลงน้ำ แต่แต่งตัวแล้วเขาก็สิ ลงยางน้ำฟังนี่ครับ พูนนะครับเลาะเลาะเลาะไปจนสุดพุ่นละจนสุดฟังพุ่นละครับจังเลาะเลาะเลาะครับ ไปไปลุ้นน้ำกันครับ